ค่อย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 เก่งเก่งค่อยค่อยค่อยเก่งเก่งที่ตาหนึ่งจังหวะคิด ไม่ได้รีบไม่ได้เร่งค่อยค่อยฝึกแล้วจะเก่ง
ฝึกวันละนิดซ้อมวันละหน่อย ไม่ต้องรีบไม่ต้องคอยใครชื่นชม จะบอลเบาๆส่งบอลช้าๆทำให้ถูกต้องก่อนจะทำให้เร็ว ไม่ต้องเตะแรงไม่ต้องเสียงดัง ความเก่งมันไม่ได้มาจากความก้าวร้าว basic ที่ซ้ำมันคือพื้นฐานที่จะสร้าง ความมั่นใจในวันหน้าค่อยๆฝึก ค่อยๆเก่ง ซ้อมให้บ่อยไม่ต้องรีบไปเร็วรู้ตัวอีกทีทักษะอยู่ในตัวเรา ใส่ใจใส่ใจ ทุกจังหวะที่ทำดื่มนมเยอะๆหลับให้พอ สูงแข็งแรงวิ่งได้แน่นอน ค่อยๆฝึกค่อยๆเก่ง เพราะเส้นทางนี้ต้องใช้ใจนำทาง ไม่ใช่แค่ร่างกายต้องไปให้สุด แต่หัวใจก็ต้องอบอุ่นด้วย ความมีวินัยใส่ให้ทุกวันทักษะดีๆจะโตขึ้นมาเอง
ซ้อมวันนี้ยังไม่ต้องเก่ง แค่ทำซ้ำแล้วทำด้วยใจโค้ชบอกไว้เดี๋ยวหนูจะเก่ง
เมื่อเวลาพร้อม หนูก็พร้อมไปไกล ค่อยๆฝึก ค่อยๆเก่ง ซ้อมให้บ่อยไม่ต้องรีบไปเร็วรู้ตัวอีกทีทักษะอยู่ในตัวเรา ใส่ใจใส่ใจ ทุกจังหวะที่ทำดื่มนมเยอะๆหลับให้พอ สูงแข็งแรงวิ่งได้แน่นอน ค่อยๆฝึกค่อยๆเก่ง เพราะเส้นทางนี้ต้องใช้ใจนำทาง เขาก็เบาเบาเบา มันยังเป็นไม่เก่งแต่หนูซ้อมหนูจะเก่งแค่แน่ไม่ต้องแรงแค่ตั้งใจ
ค่อยๆฝึก ค่อยๆเก่งไม่เก่ง พื้นฐานแน่นมันคงจริงใจ เพราะความเก่งมันมันไม่ใช่แค่เร็วไว
ใส่ใจฝึกซ้ำมีวินัยใจมั่น เด็กสร้างอนาคตด้วยหัวใจ ไม่ใช่ความรุนแรงในสนาม ค่อยๆฝึก แล้วจะเก่งจริง ขอเวลาให้หนู หนูจะเก่งด้วยรอยยิ้ม